สวัสดีค่ะผู้ซื้อจองสลากนะคะทุกท่านนะคะ ก็ มีเพื่อนๆสอบถามมานะคะว่าโปรแกรมตัวไหนที่ช่วยในการกดซื้อกดจองนะคะสลากกินแบ่ง ที่สำรวจมาก็มีหลายโปรแกรมนะคะ แต่ดูจากคะแนนนะคะแล้วก็รีวิวนะคะต่างๆที่ เพื่อนๆได้ เข้าไปใช้งานนะคะ แล้วก็เรามาเปรียบเทียบกันแล้วนะคะก็จะมี แอปตัวนี้นะคะที่เปิดอยู่นะคะก็ใช้งานได้จริงแล้วก็กดได้ประมาณ 90% นะคะ 90-95% นะคะที่กดได้นะคะจะเป็นแอปตัวนี้นะคะเพื่อนๆก็สอบถามมาว่าตัวไหนดีก็ จากประสบการณ์หลายๆคนแล้วก็สอบถามมานะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะเพื่อนๆก็ลองไป ใช้กันดูนะคะ ก็มาบอกแล้วนะคะว่าตัวไหนใช้ดีก็เป็นตัวนี้นะคะแล้วก็ถ้าเป็นตัวอื่นก็จะราคา แพงกว่านี้นิดนึงนะคะก็ในราคาประมาณนี้ค่ะ600 ถึง 1,000 นะคะเพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดไปใช้กันได้นะคะ ลงใน Android นะเพื่อนๆถ้าเกิดจะกดผ่านทางเว็บไซต์ก็ต้องทำ มีโปรแกรมอีกตัวหนึ่งนะคะเพื่อจะลง Android นะอันนี้ก็คือโหลดใช้ในมือถือไปเลยนะคะเพื่อนๆใช้ Android ก็โหลดใช้ Android ไปเลยนะคะแต่ถ้าจะลงทางคอมพิวเตอร์ก็ต้องมีตัวโปรแกรมอีกตัวหนึ่งเพื่อจะลง Android นะคะ นี่นะคะก็ มาตอบคำถามเพื่อนๆแล้วนะคะว่าตัวไหนนะคะจาก การใช้แล้วก็สำรวจมานะก็จะเป็นตัวนี้นะคะเทอร์โบนะคะราคา650 บาทนะคะก็อยู่ในการกดได้ประมาณ 90-95% นะคะอีก 5% ก็ ขึ้นกับดวงนะคะเพื่อนๆก็ไปเติมเน็ตให้แรงๆนะคะ แรมเยอะๆนะคะนี่ก็เป็นการแนะนำส่วนตัวนะคะเพื่อนๆก็ลองใช้กันดูนะคะแล้วก็คอมเมนต์กันด้วยนะคะว่าใช้แล้วเป็นยังไงนะคะก็มาฝากเพื่อนๆเช่นเคยค่ะวันพรุ่งนี้กดซื้อนะคะวันมะรืนกดจองอย่าลืมนะคะเพื่อนๆโอนเงินเข้าให้เรียบร้อยนะคะสำหรับเพื่อนๆชาวลอตเตอรี่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถูกใจกด Subscribe ให้ Yexayaeaja Channel นะคะ นำคลิปดีๆข่าวสารเกี่ยวกับเพื่อนๆลอตเตอรี่มาฝากเช่นเคยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะคะว่าใช้แล้วเป็นยังไงนะคะเพื่อนๆแต่ส่วนตัวใช้เทอร์โบที่ผ่านมาก็ใช้ดีอยู่นะคะ ก็ระวังกันด้วยนะคะตอนนี้ก็มีข่าวคราวนะคะว่าใช้แอปที่ไม่ใช่เป๋าตังจะถูกตัดสิทธิ์นะคะ ข่าวอันนี้ก็ยังคงมีอยู่นะคะแล้วก็ที่ผ่านมาก็ มีการสำรวจนะคะก็รอดูกันไปนะคะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเดี๋ยวจะมาอัพคลิปข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับ การซื้อลอตเตอรี่เกี่ยวกับลอตเตอรี่อะไรประมาณนี้ให้เพื่อนๆได้รับทราบกันต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ